องุ่น Shine Muscat ที่ปกติญี่ปุ่นเนี่ยขายกันเป็นราคาโลแล้วเป็นพันนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยพี่จีนเนี่ยทำไมเข้ามาขายแข่งตัดราคา วันนี้ติน่าจะมาวิเคราะห์ให้ฟังนะคะในฐานะเจ้าของกิจการเนี่ยถ้ามันมีการตัดราคากันเกิดขึ้น หรือเราเข้าไปอยู่ในสงครามราคาเนี่ยเราจะทำยังไง แล้วองุ่น Shine Muscat เนี่ยเป็น case study ที่ดีขนาดไหนแต่ก่อนอื่นเลยติน่าต้องขอรายงานก่อนเนาะอันนี้ก็คือติน่าก็ได้ข้อมูลมาเนาะว่า ตอนนี้เนี่ยเครือข่ายเตือนภัยสารเคมีกำจัดศัตรูพืชนะคะหรือว่าไทยแพนเนี่ยเขาก็ทำการสุ่มตรวจองุ่น Shine Muscat นะคะที่มาจากจีน ซึ่งกว่า ยี่สิบสี่ แหล่งนะคะที่เขาไปเก็บมาแล้วก็เอามาตรวจหาสารเคมีเนี่ยมีกว่า ยี่สิบสาม แหล่งด้วยกันที่พบสารพิษตกค้างกว่า ห้าสิบ ชนิด แล้วก็ใน เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็นสารที่ทำไมเป็นสารที่ดูดซึมอยู่ในเนื้อขององุ่นแปลว่าเราไม่สามารถที่จะล้างออกได้ง่ายๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เตือนภัยไว้ก่อนเนาะว่าเฮ้ยถ้าเราจะซื้อหรืออะไรเงี้ยก็ดูแหล่งที่มาที่ไปให้ดีๆ ทีนี้เนี่ยญี่ปุ่นยอมได้ยังไงนะคะเขาเอามาขายแบบ dump ราคาแบบสุดๆ แบบถูกโคตรๆติด้าบอกเลยถ้าเป็นติด้าติด้าก็เจ็บใจมากเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยใช้เวลาในการวิจัยนะคะแล้วก็ผลิตสายพันธุ์นี้ขึ้นมาเนี่ยกว่า สิบแปด ปีเขาทำการวิจัยที่จังหวัดฮิโรชิมานะคะในปี สองห้าสามหนึ่ง จนถึง สองห้าสี่แปด พอเขาทำการวิจัยเสร็จแล้วเนี่ยแน่นอนเขาก็ได้รับการปกป้องนะคะจากประเทศญี่ปุ่นเพราะว่ามันมีมูลค่าในตลาดกว่า สามสิบห้า ล้านบาทแล้วก็มีกฎหมายว่าห้ามนำสายพันธุ์นี้เนี่ยออกไปปลูกนอกประเทศ ซึ่งคุณสมบัติพิเศษขององุ่น Shine Muscat นี้นะคะ ก็คืออะไรก็คือเปลือกบาง เนื้อหนาน้ำเยอะนะคะ แล้วก็ทำไมแล้วก็มีกลิ่นกุหลาบด้วยอ่าเขาเปรียบได้เหมือนแบบว่าเป็น Hermès แห่งวงการองุ่นเลย แต่ทีนี้ถ้าห้ามเอาต้นกล้าไว้ปลูกที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยแล้วมันเกิดเหตุการณ์นี้ได้ยังไง เพราะว่ามันมี Shine Muscat จากอะไรจากจีนแล้วก็จากเกาหลีด้วยนะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าใครลักลอบออกไปนะกฎหมายเนี่ยก็คือเราจะถูกปรับ สองจุดห้า ล้านบาท แล้วก็จำคุกด้วยกัน สิบ ปี กฎหมายโหดมากแต่ทำไมไม่ทันแล้วนะคะ คนแอบลักลอบออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ถามว่าเขามาตั้งชื่อเหมือนกันได้ยังไงหรืออะไรเงี้ยไม่โดนลิขสิทธิ์หรอหรืออะไรอย่างงี้นะก็คือญี่ปุ่นเนี่ยไม่ได้จดสิทธิบัตรนะคะ ก็คือไม่ได้จดว่าเฮ้ยชื่อเนี้ยใช้ได้เฉพาะองุ่นที่มาจากญี่ปุ่นก็เลยซวยไปเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยองุ่น Shine Muscat นะคะมีเนื้อที่ในการปลูกอยู่ที่ประมาณ สามพันสามสิบหก ไร่ ที่เกาหลีนะคะมีปลูกองุ่น Shine Muscat นะคะอยู่ที่ สี่พันห้าร้อยห้าสิบสี่ ไร่ แต่ว่าพี่จีนพี่จีนนะคะปลูกถึง หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พัน ไร่นะคะ <laughs> คือแม่งแบบกะว่ากะถล่มอะแม่งปลูกกะแต่กะถล่มถล่มญี่ปุ่นเลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าใครเคยกินองุ่น Shine Muscat เนี่ยเราก็จะรู้ว่าอะไรเราก็จะรู้ว่ารสชาติมันต่างกันใช่ไหมคุณภาพมันต่างกันด้วย คนที่ชอบองุ่นของญี่ปุ่นจริงๆเนี่ยคือในตอนแรกเนี่ยมันอาจจะมีคนที่แบบสับสนว่าเฮ้ยทำไมอันนี้ราคาถูกจังทำไมที่เราเคยซื้อมันแพงหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมคนอาจจะลองไปซื้อของถูกนะคะ แต่คนที่ชอบองุ่น Shine Muscat จริงๆเนี่ยเขาก็จะรู้ว่าอะไรเขาก็จะรู้ว่าเฮ้ย Shine Muscat ของจริงเนี่ยหรือว่าของญี่ปุ่นเนี่ยคุณภาพมันต่างกันมากเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่ใช่สิ่งที่สามารถที่จะลอกเลียนแบบกันได้ง่ายๆ เพราะตอนนี้เราจะเห็นกันทั่วไปตามท้องตลาดเลย แต่ก่อนเนี่ยก็คือขายในเฉพาะตลาดที่แบบขายผลไม้พรีเมียมหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ตอนนี้เนี่ยก็คือขายกันทั่วๆไปเลยโลละไม่กี่ร้อยเท่านั้นเอง แล้วในแง่ของการตลาดนะคะ เวลาที่เราถูกตัดราคาแบบนี้เนี่ยเราสามารถที่จะทำยังไงได้บ้าง เพราะว่าถ้าสมมติว่าคุณกำลังขายของออนไลน์ หรือว่าคุณเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยแน่นอนถ้ามีคนมาก๊อปปี้ของคุณ หรือว่าขายของแบบเดียวกันกับคุณ แล้วของเขาเนี่ยถูกกว่าใช่ไหมลูกค้าก็จะทำไมลูกค้าก็จะไปซื้อของที่ถูกกว่าแต่ในกรณีนี้เนี่ยคุณอาจจะคิดว่าเฮ้ยคุณก็ต้องขายที่คุณภาพดีกว่าใช่ไหมหรือถ้าคุณเป็นสินค้าบริการคุณก็ต้องให้บริการดีกว่าหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าลูกค้าดูไม่ออกเนาะว่าคุณภาพของคุณเนี่ยมันดีกว่ายังไงหรือว่าการให้บริการของคุณเนี่ยมันดีกว่ายังไงหรือมันดีกว่าแค่เพียงเล็กน้อยเขาจะทำไมเขาจะไปซื้ออันที่ถูกกว่าในกรณีขององุ่นไชน์มัสแคทเนี่ยโชคดีที่มันใหม่ที่มันเลียนแบบได้ยากแล้วมันก็แตกต่างกันลี้ลับเพราะว่าของจีนเนี่ยก็มีหลายคนบอกมานะคะว่ากลิ่นกุหลาบมันหายไปมันไม่มีกลิ่นกุหลาบเพราะว่าอะไรเพราะว่านอกจากการเอาสายพันธุ์ไปปลูกแล้วเนี่ยสภาพน้ำสภาพอากาศลมดินหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะมันก็มีผลเหมือนกันในการที่ทำไมในการที่จะทำให้ไชน์มัสแคทเนี่ยเป็นไชน์มัสแคทที่สมบูรณ์แบบต้นแบบแบบต้นฉบับของญี่ปุ่นเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าคุณมั่นใจมากเลยว่าของคุณเนี่ยมันลอกเลียนแบบได้ยากมากๆอย่างของญี่ปุ่นเนี่ยคู่แข่งเนี่ยจะสามารถเข้ามาตัดราคาได้เพียงแค่ชั่วครู่เท่านั้นแต่ถ้ามันไม่ได้ยากขนาดนั้นหรือมันไม่ได้มีจุดแตกต่างขนาดนั้นหรือลูกค้าไม่สามารถดูออกได้เลยเพราะปกติเนี่ยลูกค้าไม่ได้เชี่ยวชาญแบบเราใช่ไหมลูกค้าไม่ได้อยู่ในวงการเดียวกันกับเราหรืออะไรเงี้ยมันจะเสี่ยงมากๆเลยที่คุณจะทำไมคุณจะถูกคู่แข่งเนี่ยกลืนไปเพราะฉะนั้นวิธีการแก้นะคะเดี๋ยวติน่าบอกวิธีที่ไม่ควรแก้ก่อนดีกว่านะคะคนส่วนใหญ่พอมีคนมาตัดราคาใช่ไหมแล้วเราไม่รู้จะทำยังไงเราก็เลยไปตัดราคาแข่งกับเขานะตัดกันไปตัดกันมาทำไมกำไรไม่เหลือก็เจ๊งไปเลยจ้านะคะอันนี้คือสิ่งที่เราไม่ควรทำแล้วตอนนี้เนี่ยเราก็จะเห็นนะคะว่าเจ้าใหญ่นะคะหรือว่าจีนผู้ผลิตหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ลงมาขายปลีกเองซึ่งติน่าเห็นด้วยนะว่าสิ่งนี้มันอาจจะไม่ยุติธรรมกับเจ้าของกิจการขนาดเล็กเจ้าของกิจการขนาดกลางหรือที่เป็น เอส เอ็ม อี แล้วก็รัฐเนี่ยควรที่จะเข้ามาจัดการอะไรสักอย่างทำอะไรสักอย่างแต่ว่าอะไรแต่ว่าสิ่งเหล่านี้นะคะเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้คู่แข่งเราก็ควบคุมไม่ได้เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เราขายดีนะมันก็จะมีทำไมมันก็จะมีคนมาขายตามแล้วก็ขายแข่งตัดราคาแต่คนที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะใช้พลังโฟกัสไปกับสิ่งที่เขาสามารถควบคุมได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการสู้กลับอย่างเดียวเลยนะคะติน่าบอกเลยว่าทำไมว่าคุณจะต้องสร้างยอดขายให้เยอะที่สุดให้มากที่สุดและเร็วที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้เพื่อที่ว่าเวลาที่มันเกิดเหตุการณ์อะไรแบบนี้ชีวิตของคุณจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงไปมากหรือไลฟ์สไตล์ของคุณก็จะได้ไม่ต้องเปลี่ยนไปมากยกตัวอย่างอย่างของญี่ปุ่นเนี่ยตอนที่เขาขายดีมากๆเลยใช่ไหมในช่วงปีแรกๆในช่วง สามสี่ ปีแรกเนี่ยเขาก็ทำไมเขาก็สามารถที่จะเก็บกำไรเอาไว้ได้เยอะมากนะตอนนี้เนี่ยพอมันมีวิกฤตตรงนี้เกิดขึ้นใช่ไหมติน่าเชื่อว่าถ้าเขายังถ้าเขาบริหารจัดการเงินดีนะถ้าเขามีกำไรจากตรงนี้อยู่เนี่ยเขาจะโดนผลกระทบแต่โดนผลกระทบได้ไม่นานเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นตัวเลือกของคุณเลยเนาะมันก็เป็นการตัดสินใจของคุณเลยว่าคุณจะทำยังไงคุณจะนั่งเฉยๆก็ได้รอให้คนอื่นมากำหนดชะตาชีวิตของคุณกำหนดเศรษฐกิจของประเทศแบบที่คุณก็ไม่รู้ว่ามันจะดีขึ้นหรือว่าแย่ลงหรือไม่คุณก็ทำการตลาดแบบเดิมๆขายแบบเดิมๆหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมเพราะว่าติน่าเข้าใจเลยนะคะสมมุติว่าคุณเป็นพ่อค้าแม่ค้าหรือคุณเป็นเจ้าของกิจการถ้าสมมุติว่าคุณขายจากออฟไลน์มาก่อนเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยคุณอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องพึ่งการทำการตลาดมากเพราะว่าถ้าคุณอยู่ในทำเลที่ดีใช่ไหมลูกค้าก็เข้ามาหาเองแต่ตอนนี้เนี่ยพอทำเลเนี่ยมันไม่เกี่ยวข้องอีกต่อไปแปลว่าอะไรแปลว่าเราเนี่ยจะต้องเข้าหาลูกค้า เราไม่สามารถที่จะใช้ skill การขายหรือว่าทักษะการขายอย่างเดียวได้แล้ว เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราขายเป็น แต่ว่าถ้าเราไม่มีทักษะการตลาดที่จะดึงลูกค้าเข้ามาหาเรา ถามว่าเราจะขายใคร เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าตอนนี้เนี่ยคุณขายสินค้าที่มีคุณภาพดี หรือว่าคุณให้บริการดีนะคะ คุณมั่นใจว่าเฮ้ยสินค้าของคุณเนี่ยมันทำไมมันควรค่าแก่การส่งต่อลูกค้าควรที่จะมาเจอของคุณเยอะๆนะคะ แต่คุณแค่ไม่รู้ว่าจะทำการตลาดยังไง คุณแค่ไม่รู้ว่าจะทำออนไลน์ยังไง เอาธุรกิจเข้ามาบนออนไลน์ได้ยังไง ตอนนี้นะคะตีน่าก็มีของขวัญพิเศษให้เนาะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยหลายๆธุรกิจก็เจอกับวิกฤตน้ำท่วม ซึ่งตีน่าก็อยากที่จะช่วย support ตรงนี้เนาะ หลายๆธุรกิจต้องพึ่งทำเลใช่ไหม เขาต้องปิดร้านไปเลย หรือบางร้านเนี่ยก็ยังไม่รู้เลยว่าจะได้เปิดเมื่อไหร่ เพื่อเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันนะคะ แล้วก็ป้องกันไม่ให้คุณเนี่ยจะต้องพึ่งแค่รายได้จากช่องทางเดียว ตอนนี้นะคะตีน่าก็แจกหนังสือฟรี ชื่อว่า Smart Marketing ขายดีออนไลน์ด้วยสูตรสำเร็จการตลาดอัจฉริยะนะคะ ถ้าคุณอยากที่จะได้หนังสือเล่มนี้ฟรีตีน่าแจกให้ฟรีนะ ถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการนะคะ อยากที่จะเข้ามาทำออนไลน์อย่างจริงจัง อยากที่จะมีพื้นฐานที่ดีในการเอาไปต่อยอดเนี่ยตีน่าแนะนำเป็นหนังสือเล่มนี้เลย แล้วตีน่าก็แจกให้ฟรี ซึ่งเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ยตีน่าแจกไปรอบหนึ่งแล้วนะคะจำนวนจำกัดแล้วก็หมดเร็วมาก ตอนนี้นะคะตีน่าก็ตัดสินใจเพราะว่ามีหลายคนที่มาจองไม่ทัน ก็ตีน่าตัดสินใจเพิ่มให้อีกหนึ่งร้อยเล่มนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็น่าจะใกล้ใกล้จะหมดแล้ว เพราะว่าตีน่าก็โปรโมทมาตั้งแต่ตอนนี้แล้วตอนกลางๆเดือนแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณอยากที่จะได้หนังสือเล่มนี้ให้คุณ add ไลน์มาเลย แอดครูทีน่าแคปหน้าจอนี้นะคะ แล้วก็ add ไลน์มาเลยแอดครูทีน่าพิมพ์ตัว at ด้วยเนาะแล้วก็แคปหน้าจอนี้ส่งให้น้องแอดมินหรือว่าบอกน้องแอดมินว่าต้องการได้หนังสือ Smart Marketing Free หนังสือเล่มนี้นะคะจะเป็นแนวทางให้คุณเนาะได้เรียนรู้วิธีการเพิ่มลูกค้าใหม่ เพิ่มกำไรเพิ่มยอดขายโดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องไปแข่งตัดราคา ไม่ว่าภาวะเศรษฐกิจเนี่ยจะเป็นยังไงก็ตาม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณอยากที่จะเรียนรู้ตรงนี้เนาะแคปหน้าจอมาเลยนะคะ แล้วก็ add ไลน์มาได้เลยนะคะที่ ไลน์ แอดครูทีน่าหรือถ้าคุณเห็นว่าคอนเทนต์นี้นะคะ มันจะเป็นประโยชน์กับใคร หรือว่าหนังสือเล่มนี้อาจจะเป็นประโยชน์กับคนที่คุณรู้จักเพื่อนคุณหรือว่าคนในครอบครัวของคุณนะคุณก็สามารถที่จะแชร์แล้วก็ส่งต่อคอนเทนต์นี้ไปให้ได้เลย แล้วก็ถ้าใครชอบให้ตีน่าหยิบประเด็นอะไรแบบนี้นะ มาวิเคราะห์อีกเนี่ยสามารถที่จะคอมเมนต์บอกด้านล่างได้เลยเนาะว่าชอบนะคะตีน่าก็จะได้ทำอีกตีน่าจะได้ทำต่ออย่าลืมนะใครเป็นเจ้าของกิจการนะ add ไลน์มารับหนังสือฟรีไปเลย ก่อนที่จะหมดสต็อกก่อนที่จะหมดล็อตนี้ไปสำหรับวันนี้ตีน่าก็มีเท่านี้ค่ะ ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ